ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ ติดตามการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นการศึกษา สู่การปฏิบัติในบริบทเชิงพื้นที่ของจังหวัดสกลนคร โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สกลนคร เขต 2 ข้อมูลด้านครูและบุคลากร โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืน มีบุคลากรทั้งหมด 11 คน จำแนกเป็นผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ครูผู้สอนจำนวน 10 คน ข้อมูลจำนวนนักเรียน โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืน มีนักเรียนจำนวน 125 คน จำแนกเป็นระดับก่อนประถมศึกษาจำนวน 27 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 98 คน ผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนนโยบาย และจุดเน้นการศึกษา สู่การปฏิบัติในบริบทเชิงพื้นที่ของจังหวัดสกลนคร ด้านที่ 1 การส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา เพิ่มโอกาส และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืน มีการจัดทำแผนการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา เพิ่มโอกาส และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้นักเรียน 1. มีการจัดกิจกรรมเพื่อเน้นย้ำในเรื่องความปลอดภัย และมีการประสานงานกับภาคีเครือข่าย ในความร่วมมือด้านความปลอดภัย 2. มีการดำเนินการป้องกันไม่ให้เด็กตกหล่นและออกกลางคัน ด้านที่ 2 การสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืน เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารและคณะครูทุกท่านบ่มเพาะการสร้างจิตสำนึกให้แก่ผู้เรียน รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ด้านการบริหาร โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืน มีนโยบายด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษามีโครงการและกิจกรรมด้านวิชาการ เพื่อน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลงสู่ผู้เรียน โดยการปฏิบัติในการเข้าฐานการเรียนรู้ทั้ง 5 โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืนได้ใช้งบประมาณตามแผนที่ตั้งงบไว้ ขับเคลื่อนและสนับสนุนกิจกรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งจัดเตรียมอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน ในส่วนของด้านหลักสูตร ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืน ได้มีการจัดทำแผนเศรษฐกิจพอเพียง ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมีการวัดและประเมินผลในการจัดกิจกรรมเข้าฐานการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ผู้เรียนมีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และสถานศึกษามีกิจกรรมที่ดีเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ด้านที่ 3 การสร้างและส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ด้วยสื่อเทคโนโลยีและวิธีการที่หลากหลาย 1. โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืนจัดกิจกรรมส่งเสริมการใช้ห้องสมุด เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักห้องสมุดในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตนเอง เช่น การแนะนำการใช้ห้องสมุด การประถมนิเทศการใช้ห้องสมุด 2. จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เป็นกิจกรรมที่จูงใจให้ผู้เรียนสนใจการอ่าน และเกิดนิสัยรักการอ่าน เช่น การเล่านิทาน การตอบปัญหาจากหนังสือ การใช้เกมนำไปสู่การอ่าน เป็นต้น 3. กิจกรรมส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน เพื่อสนับสนุนครูประจำชั้นในการพัฒนาผู้เรียน โดยการจัดมุมรักการอ่านให้กับนักเรียนได้อ่าน เช่น อ่านหนังสือนิทาน เล่นเกมการศึกษา เพื่อเสริมแรงให้กับนักเรียนเกิดนิสัยรักการอ่าน 4. กิจกรรมส่งเสริมความรู้ทั่วไปและการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ให้แก่ผู้ใช้บริการ เช่น การจัดสัปดาห์ห้องสมุด การจัดป้ายนิเทศเสริมความรู้ การใช้สื่อมัลติมีเดีย เป็นต้น ด้านที่ 4 การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม จริยธรรม และกิจกรรมประชาธิปไตย โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืนมีโครงการส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ กิจกรรมประชาธิปไตยวินัยนักเรียน โรงเรียนได้เข้าร่วมประกวดคลิปวิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์ short clip หัวข้อ เปิดสวิตช์พลเมืองรุ่นใหม่ใส่ใจพัฒนาประชาธิปไตย
เบอร์ 1
โรงเรียนมีหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีการใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในชุมชนและท้องถิ่น รวมทั้งมีปราชญ์ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายในโรงเรียนด้วย มีแนวทางการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลายและมีประสิทธิภาพ ด้านที่ 5 การเสริมสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืนได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพดังนี้ 1. มีการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี การเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี ร่วมกับศูนย์เครือข่าย 2. มีการจัดกิจกรรมทัศนศึกษาทุกปี เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้จากประสบการณ์นอกสถานที่ 3. ในทุกปีการศึกษาจะมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อนำไปพัฒนาในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในปีการศึกษาถัดไป ด้านที่ 6 การสร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนว ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการโค้ชชิ่ง ตลอดจนการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิต และส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืนมีแนวทางการสร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนวโดยครูประจำชั้น ดำเนิน ติดตาม ดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการโค้ชชิ่งผ่านการเยี่ยมบ้านนักเรียนในทุกภาคเรียน ส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน มีการติดตามการศึกษาต่อของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมีแนวทางในการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิตให้แก่ครู ผู้เรียนในสถานศึกษา ผ่านการ PLC กลุ่มย่อยและกลุ่มรวม ด้านที่ 7 จัดการเรียนรู้อย่างมีความสุข ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล และมีวิธีการที่หลากหลาย โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืนให้ความสำคัญในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชา ซ่อมเสริมคอมพิวเตอร์ พัฒนาทักษะ coding เพื่อการเรียนรู้สู่สังคมดิจิทัล เพื่อให้นักเรียนได้มีทักษะในการคิดวิเคราะห์ แยกแยะ แก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน โดยเริ่มจาก Unplug Coding จากนั้นให้ผู้เรียนเรียนผ่านเว็บไซต์ Scratch และเว็บไซต์ code.org ที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ครูผู้ปกครองและผู้เรียนมีแพลตฟอร์มที่สามารถติดต่อสอบถามกันได้ทุกเมื่อ เช่น Line Facebook มีการปรับปรุงห้องเรียนคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ และเป็นแหล่งสืบค้นข้อมูลสำหรับนักเรียนทุกคน ครูประยุกต์ใช้เทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการสอนกับรายวิชาต่างๆ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้อย่างสนุกสนานและมีความสุข ด้านที่ 8 เสริมสร้างสมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษา เน้นการวิจัยและนวัตกรรมทางการศึกษา โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืนมีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เรียนรู้และพัฒนาตนเองเกี่ยวกับการวิจัยและนวัตกรรมทางการศึกษา ส่งเสริมให้ครูมีความรู้และทักษะในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เช่น การอบรมการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันแบ่งปันแนวคิด เพื่อพัฒนาแนวทางการสอน ครูสามารถ PLC ร่วมกันได้ทั่วโลกทุกวัน จากการเรียนรู้ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ มีการสร้างนวัตกรรมสื่อการสอนรูปแบบออนไลน์ โดยเผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube และมีการสร้างแบบฝึกหัดบนออนไลน์ เช่น Live Worksheet เพื่อให้ผู้เรียนสามารถทบทวนและเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ด้านที่ 9 การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และพัฒนาเครือข่ายการจัดการศึกษาของจังหวัดสกลนคร โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืนมีการนำนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสู่การปฏิบัติ สถานศึกษามีแผนกลยุทธ์ แผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาแบบส่วนรวมของทุกภาคส่วน โดยมีรูปแบบและแนวทางการบริหารจัดการความเป็นเลิศ และพัฒนาเครือข่าย การจัดการศึกษาโดยใช้บ้านดอนโมเดลเป็นแนวปฏิบัติในการบริหาร ส่งผลให้สถานศึกษามีระดับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนอยู่ในระดับดี